เมื่อเราตัดอย่างนี้นะครับ เราก็จะทำอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราก็ยำเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมากำจัด ตอไม้ครับ ตอไม้ตอต้นมะละกอ หรือว่าตอต้นกล้วยนะครับ ก็สามารถกำจัดได้หมดนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พ่อเพลินจะใช้นี่ครับ เกลือครับ เกลือไอโอดีน เพียง1ถุงครับ สามารถกำจัดตอไม้ยัน ตายถึงราก ได้ด้วยวิธีง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชม การกำจัดตอไม้ด้วย เกลือไอโอดีนกันเลยนะครับ ครับคุณผู้ชมครับ ต้นมะละกอที่เราตัดไปแล้วครับ ส่วนมากมันจะไม่ตายนะครับ มันก็จะเหลือทั้งต้นนะครับ แล้วแตกกิ่งออกมาใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ครับพ่อเพลินจะทำให้มัน ตายทั้งราก ตายทั้งต้นถึงรากเลยนะครับ แบบวิธีง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าทำยังไงครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราตัดทิ้งเลยนะครับเนี่ยครับ มันจะไม่มีลูกไม่มีกิ่งอะไรอีกต่อไปนะครับ เราก็ตัดทิ้งเลยนะครับ เมื่อเราตัดอย่างนี้นะครับ เราก็จะทำอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราก็ยำเลยครับ เราก็ทำการยำเลยครับ ใช้มีดนี่แหละครับ ยำตรงช่วงโคนต้นมันนะครับ ที่เราตัดไปเมื่อกี้นะครับ ทำรอบๆเลยนะครับ เราทำการยำเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เราก็จะมาใช้นี่ครับ เกลือไอโอดีน1ซองนะครับ เกลือนี้ก็จะมีรสเค็มนะครับ ก็น้ำ1ลิตรนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็คนครับ คนจนกว่าเกลือจะละลายนะครับ เมื่อเกลือละลายแล้วนะครับ เราก็ราดนะครับคุณผู้ชมครับ ราดตรงที่เราสับไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ภายใน 1 อาทิตย์นะครับ ต้นมะละกอของเรานะครับ ก็จะเฉาตาย ทั้งต้นทั้งรากเลยนะครับ มันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ไม่ได้อีกนะครับ นี่ครับเป็นวิธีง่ายๆเลยนะครับ สำหรับการทำให้ ต้นไม้ที่เราตัดแล้วครับ เราจะเอารากออกยังไงก็ทำวิธีนี้เลยนะครับ มันก็จะตาย ถึงรากถึงโคนเลยนะครับ ก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ไม่ได้อีกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆเลยนะครับ สามารถทำได้กับต้นไม้ ทุกชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยต้นมะละกอหรือว่าต้นไม้ที่เราตัดไว้นะครับ เราจะไม่ให้มันเกิดขึ้นมาใหม่ก็ทำ วิธีนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชม สำหรับเคล็ดลับดีๆ การทำให้ต้นไม้ของเรา ไม่เกิดขึ้นมาใหม่ ตายถึงรากถึงโคน ในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับเคล็ดลับดีๆ การกำจัดตอไม้ให้ตายถึงรากในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ